ตุ๊ก ญาณี หกสิบเอ็ด แล้วยังสวย เปิดตัวเด็กหนุ่มรักครั้งใหม่ สามีอิตาลีขอหย่ายกสมบัติให้หมด ตุ๊ก ญาณี หกสิบเอ็ด ยังสวย เปิดตัวเด็กหนุ่มใหม่ครั้งรัก นักแสดงและพิธีกรตุ๊ก ญาณีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปี ที่ครองโสดเลี้ยงลูกชายมานานนับปี เผยถึงสาเหตุที่เลิกรากับอดีตสามีแซมเจริโอ อาเมนิโอ เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ของตัวเอง สังคมครอบครัวของคนอิตาลีท้ายคนไทยนะ วันหนึ่งได้เห็นกับตา ตอนนั้นแฟรงกี้ก็ยังเป็นเด็กถามว่าเขาพยายามง้อไหม คือตอนนั้นเขาหลงมากๆ ไปเที่ยวต่างประเทศกัน ถามว่าเสียใจไหม สามีมีคนอื่นก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา และเขาก็มาขอคืนดี เราก็ให้โอกาสเขา กลับมาอยู่ด้วยกัน หก ปี ตอนนั้นก็เปิดสาขารายร้าน เขาก็ต้องไปดูร้านตามสาขาที่ต่างจังหวัด แต่เพื่อนๆก็บอกให้ตามไปดูด้วย แต่ก็ไม่เคยไป แล้วพอเพื่อนมาเห็นข่าวที่นั่นที่นี่ แต่ไม่ได้สนใจอะไรเลย จนเขาไปส่งลูกเรียนที่ออสเตรเลีย แล้วก็มานั่งคุยกันที่ระเบียง แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รักเราแล้ว สาเหตุคือเราไม่เคยไปกินข้าวด้วยกันเลยซึ่งสาเหตุที่ลึกกว่านั้นก็คือสามีเพื่อนบอกว่าสามีที่เลิกกับเมียไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ามีคนใหม่ก็เท่านั้นเอง แล้วมันก็เป็นความจริง แต่ครั้งนี้ไม่ได้เห็นมีคนมาบอก พอเขาพูดเสร็จเราก็โอเค เราก็บอกให้เขาออกไป เราก็ช็อกนะ และเพื่อนๆก็มาหาที่บ้านแล้วก็ร้องไห้ แต่วันนั้นก็ไม่ร้องไห้อีกแล้ว ยอมรับนะว่าทำไมถึงไม่ตามเช็ค เพราะว่ามั่นใจแล้วก็ไว้ใจ เราก็บกพร่อง เวลาเขาไปต่างจังหวัดก็ไม่ไปกับเขา บางทีเขาอาจจะเหงา ถามว่าเข็ดกับเรื่องความรักไหม ไม่เข็ด ตอนนี้สถานภาพตอนนี้ก็คุยคุยกันค่ะ คุยกันมา สิบเอ็ด ปีแล้ว หลังจากที่เลิกกับคนนั้น ก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง มาเจอคนนี้เป็นเพื่อนกันพึ่งพากัน ไม่ต้องจดทะเบียนสมรส เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเคยมีครอบครัวมาแล้ว คนนี้เด็กกว่าอีก กับเราคนนี้เราเห็นมานานมากๆก่อนจะมีสามี พอเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง